เดินบนทางสายกลาง จะจับจ่ายใช้สอยอะไรก็ตาม ให้ถามตัวเองว่าสิ่งนี้จำเป็นไหมหรือว่าต้องการแค่วิ่งตามแฟชั่น ถ้าแค่ต้องการนี่มันเป็นอาการของกิเลสแต่ถ้ามันจำเป็นคือถ้าเราไม่ได้มันเราจะอยู่ไม่ได้เช่นเราไม่กินน้ำเราจะอยู่ไม่ได้ให้บริหารเงินรายรับกับรายจ่ายให้มันเกิดดุลยภาพถ้าทำได้อย่างนี้เราจะแก้ปัญหาหนี้สินได้ เรื่องหนี้สินเนี่ย แม้แต่พระพุทธองค์ยังทรงสอนไว้เลย ว่าเอนาทานังทุกขังโลเก การเป็นหนี้เป็นทุกข์ในโลกนะ หมายความว่าไงหมายความว่าไม่ว่าจะมองจากมุมทางโลกหรือมองจากมุมทางธรรม คนที่เป็นหนี้ ก็มีแต่ความทุกข์ยิ่งหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้เนี่ยยิ่งทุกข์หนักเลย ยิ่งหนี้นอกระบบโอ้หนักกว่านั้นอีกหลายคนไปกู้หนี้นอกระบบ และไม่มีปัญญาจะใช้ต้องแลกด้วยชีวิต ฉะนั้นจะไปเป็นหนี้ต้องคิดให้หนัก คิดให้มากและประเด็นที่สอง กู้หนี้ยืมสินก็ต้องรักษาสัญญา คุณไปกู้หนี้ไปยืมสินใครมาตอนคุณอยากได้เงินอยากได้ทองคุณแบกหน้าไปหาเขา คุณร้องไห้ไปหาเขาพอเขาช่วยแล้ว ถึงเวลาจ่ายคุณต้องจ่ายคุณต้องรักษาสัญญา เพราะถ้าคุณไม่รักษาสัญญาคราวหน้าใครจะให้คุณยืมอีกใช่ไหม แล้วก็ประเด็นที่สาม จมให้ลงใช้เงินน่ะในการสนองความจำเป็นของชีวิตเป็นหลักอย่าไปมุ่งจับจ่ายใช้สวยถ้าจับจ่ายใช้สวยนี่คือตัณหามันเรียกร้องอย่างไรก็ตามมันไปนะเงินเท่าไหร่ก็ไม่พอกินไม่พอใช้อย่าไปกินหรูอยู่แพงเพราะในสถานการณ์อย่างทุกวันนี้โควิดมันยังไม่หายใช่ไหมการทำหากินก็ยากลำบากเราก็ใช้ชีวิตอยู่บนทางสายกลางก็แล้วกันพุทธองค์ได้บอกเอาไว้ว่าคนเราจะมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนนะให้ปฏิบัติตามหลักสี่ข้อหนึ่งขยันหา สองรักษาดีสามมีกัลยาณมิตรสี่ใช้ชีวิตสมดุล ขยันหาก็คือขยันทำมาหากินไงอย่ามัวแต่ใช้เงินนะต้องหาเงินด้วย รักษาดีก็คือเก็บเงินให้เป็นนั่นเอง หนึ่งในคำว่าเก็บเงินคือเอาเงินไปลงทุนลงทุนให้เป็นด้วยนะเอาเงินร้อยบาทไปใส่ลิ้นชักล็อกกุญแจอย่างดีหนึ่งปีผ่านไปเปิดออกมามันก็ร้อยบาท แต่เอาร้อยบาทนั้นน่ะไปหาซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งมาลงทุน ซื้อเมล็ดพันธุ์อะไรก็ได้นะมาหว่านมาโปรยมาปลูก สักสองสามเดือนต่อมาร้อยบาทมันก็งอกเป็นพันบาทได้ สามีกัลยาณมิตร คบคนดีหลีกหนีคนชั่ว คบคนดีหลีกหนีอบายมุขเห็นไหมแค่นี้เงินมันก็อยู่ได้และสี่ใช้ชีวิตสมดุลเดินบนทางสายกลาง จะจับจ่ายใช้สอยอะไรก็ตาม ให้ถามตัวเองว่าสิ่งนี้จำเป็นไหมหรือว่าต้องการแค่วิ่งตามแฟชั่น ถ้าแค่ต้องการนี่มันเป็นอาการของกิเลส แต่ถ้ามันจำเป็นคือถ้าเราไม่ได้มันเราจะอยู่ไม่ได้เช่นเราไม่กินน้ำเราจะอยู่ไม่ได้น้ำมันต้องกินมันต้องใช้ใช่ไหมอันนี้คือความจำเป็น ให้บริหารเงินรายรับกับรายจ่ายให้มันเกิดดุลยภาพถ้าทำได้อย่างนี้เราจะแก้ปัญหาหนี้สินได้